จำได้ไหม ในวันนั้นที่เราตัดสินใจเดินไปด้วยกัน จากวันนั้นจนถึงวันนี้เราสัญญาจะดูแลกันตลอดไป แม้ว่าในวันนั้นมันยังว่างเปล่า แต่ก็เต็มไปด้วยความฝัน หลายๆ ครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน ท้อแท้ เหนื่อยล้า แต่ทุกครั้งเราก็เรียนรู้ที่จะขอโทษและให้อภัยกันเสมอ ในวันที่เรารู้ว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ก็เพราะว่ามีเจ้าตัวเล็ก ชื่อว่าติวเตอร์ขึ้นมาลืมตาดูโลก ตามมาด้วยน้องชายของเขา เทรนเนอร์ ที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจของเราสองคนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จากครอบครัวเล็กๆ ของเรากลายเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ มีเสียงหัวเราะ ครอบครัวเล็กๆ ของเราเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะสนุกสนานและความวุ่นวาย ก็ถึงจะอดนอนเหนื่อยล้าไปบ้าง แต่ทุกครั้งเขาก็ทำให้เรามีความสุข เราก็คงจะต้องสัญญาต่อไปว่า จะไม่ปล่อยมือกันจากวันนี้ ตอนนี้ก็ 8 ปีแล้วที่เรามาไกลกันมาก ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ความรักของเราสมบูรณ์แบบ เราจะเดินทางไปด้วยกันไกลอีกไกลแสนไกล ขอบคุณทุกวันของ 8 ปีและจากนี้ตลอดไป รักแม่ตีนะครับ